สวัสดีครับ ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวครับ วันนี้จะมารีวิวรถยนต์ Toyota Vigo สีเทาปี สองพันเก้า นะฮะ แต่งสวยแต่งซิ่งกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะฮะ ออกรถศูนย์บาท ผ่อน ห้าพัน ติดแบ็คลิสต์ใช้เงินดาวน์ สามหมื่น บาท คนค้ำหนึ่งคนนะฮะ ใครสนใจรถยนต์คันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวจัดให้เลยนะฮะ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ Toyota Vigo นะครับ ปี สองพันเก้า สีเทานะฮะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซี คอมมอนเรลเทอร์โบ นะฮะ กุญแจรีโมทพับเก็บได้นะฮะ อ่า นะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มีล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะฮะ สีน้ำตาลไหม้ขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะ แม็กใหม่ยางใหม่น็อตล้อสีน้ำเงิน นะครับ ฟิล์มกรองแสงรอบคันนะฮะ กระบะแม็กไลเนอร์ครบเลยนะครับ จัดทรงเป็นแบบยีราฟแคระนะฮะ ภายใน อ่า สวยเลยนะครับ เครื่องพิตาติดง่ายนะครับ อ่า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะเกียร์ manual นะครับ ห้า speed นะครับ เครื่องเล่นเดิมๆของโตโยต้าแท้ๆเลยนะฮะ เบาะแคปเป็น เป็นเบาะหนังนะครับ นี่เลย สนใจรถยนต์สวยคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ กับผมเสี่ยโต้งฟรีดาวนะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ มีท่อสแตนเลสปลายไดนะฮะ ของสตาร์ไลท์นะฮะ ทั้งใบตั้งแต่เทอร์โบมาเลยนะครับ แถมให้ฟรีเลย นะฮะ กระบะแม็กไลเนอร์ครบเลย กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะ ออกรถศูนย์บาท ติดแบ็คลิสต์ใช้เงินดาวน์สามหมื่นบาท คนค้ำหนึ่งคน นะฮะ สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวจัดให้เลยสวัสดีครับ